เหยื่อข้าวโพดแห้งใช่ไหม หนูปลาคา จะรุ้นเปล่าเอ้า ฝั่งเนี้ย โอ้โหลกพอได้วะ เห็นไหมเนี่ยวงวงโบกโบกเนี่ย
ตรงนี้ไม่น่าจะใส่
ไปไม่ใช่อ่ะ
ดูอย่างนี้
อืม หลังแรกหลังแรก
ตรงไหนวะตรงนี้
ฝั่ง ซ้าย ปลาคา
ตรงนี้หรือเปล่าวะ
เอามีไหม
โอ้ รุ่นเดียวกันเลย
โอ้หมานี่แล้ว เอามาโชว์ดิ โอ้เหยื่อข้าวโพด โอ้ใหญ่อยู่
รุ่นเดียวกันแหละ
ใหญ่อยู่ เอ
<laughs>
อโอเคเอา ใส่นี่ก็โอแล้ว
โอ้ยโอ้ที่ไหนเนี่ย
อืมมันก็หลายตัวรวมกันได้อยู่ โอ้นี่ก็ไม่มีนี่นี่เหรอเนี่ยนี่เนี่ย เป็นรอยเข้าไปอยู่เนี่ย
ถึงเลย โอ้หมานหมานหมาน
เอาตึงเย้า หมาเนี้ยว โอ้โหเอ็งแมงนั่นเลย โอ
รุ่นเดียวกัน้เลย
นี่ใหญ่อยู่เนี่ยตัวเนี้ย
รุ่นเดียวกัน
อืมไป โอ้หมานจังวะวันเนี้ย
ตรงไหนวะอีกหนึ่ง
เอาอีกหลังนึงหลังสุดท้ายใช่ไหม
ยังเหลืออยู่ฝั่งนู้นอีกสาม
อ๋อฝั่งนู้นอีกเอา
อันนี้โอ้
ได้อีก
หมาหมา
โอ้หมานจังวะทุกหลังเลย นี่มันคอกเดียวกันหรือวะ อืมเฮ้ยอะไรเล่นอีกกันเนี่ย
อะไรเล่นหัวมันไม่รู้เนี่ยกัดไปไงแล้วเนี่ย
โอ้ เอา โอ้ฝั่งนี้หมานวะ
ไปนู่น
ไปฝั่งนู้นอีก
มันหมดสีมันใจไปดีกว่า